แปะไว้ในขวดแบบนี้แล้วเราก็เชือกมาผูกกับสลักแล้วก็ดึงเลย เห็นไหมดึงเลยนะ
ครับ
ลองนะ
มาแล้วอุ้ยพี่ดิ <laughs> อุ้ยแรงแรงพี่ดิ
อือหือ
อุ้ย
ผมเห็นคลิปหนึ่งไม่มั่นใจนะว่าเป็นคลิปของคนไทยหรือต่างประเทศเขาเอายากันยุงเนี่ยนะมาใส่ครกแล้วเขาก็ตำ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 ให้ละเอียดเลยนะ แล้วเขาก็ใส่ดินประสิวลงไปแต่ว่าในกรณีนี้ผมไม่มีหรอกดินประสิวเดี๋ยวเราจะใช้เป็น ปุ๋ย 13-046 แล้วก็คลุกเขาให้มันเข้าๆกันเลยตอนนี้ผมจะใช้ตัวยากันยุงเนี่ยประมาณ1ขีดนะหรือว่าประมาณ100กรัมเราจะใช้ยากันยุงประมาณ1ขีดแล้วก็ส่วนตัวดินประสิวเนี่ยผมว่าผมจะใส่สัก ขีดครึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าใส่ให้มันเยอะไว้ก่อนเพื่อมันจะได้ติดไฟง่ายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาตำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบดูว่าฟันมันจะแรงเหมือนของเขาไหม แล้วก็ตัวดินประสิวเนี่ยแต่ละภาคของในประเทศเราเรียกไม่เหมือนกันนะถ้าอย่างภาคอีสานเขาจะเรียกว่าขี้เกียจหรือขี้ของขี้ค้างคาวอะนะถ้าเกิดว่าเป็นคนภาคกลางก็จะเรียกว่าดินประสิวแต่ถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่าโพแทสเซียม ไนเตรตนะครับ
เนื้อเนียนเลยเว้ยเจมส์
แจ๋วเลย
เราลองตรงนี้เลยเจมส์ใกล้ๆน้ำ
โอเคพี่
แน่ อ๋อ นี่ตักใส่ลงไปเลย
จากที่เราทดสอบในการจุดเมื่อกี้แล้วผมดูว่ามันใช้ได้เลยนะฟันมันก็เยอะอยู่แต่ว่าตัวเหมือนว่าตัว 13-046 หรือตัวดินประสิวเนี่ยเหมือนมันจะเยอะไปนะครับทีนี้เวลาเราจุดแล้วไฟมันจะแรงฟันมันจะน้อยแต่ถ้าเกิดว่า 13-046 หรือไอตัวดินประสิวเนี่ยมันน้อยนะฟันมันก็จะเยอะถ้าใครอยากจะให้ฟันเยอะฟันนี้เราก็ใช้ดีเซลเลย
เดี๋ยวเราจะเอาเชือกมาผูกกับด้านนี้นะแล้วเราก็เอาไม้ขีดเนี่ย แปะไว้ในขวดแบบนี้แปะไว้ด้านในของขวดนะ แล้วเราก็เชือกมาผูกกับสลักแล้วก็ดึงเลย เห็นไหม เวลาดึงออกมันจะฟู่มันจะติดอย่างนี้แล้วมันก็จะเผาไหม้ ตัวพวกอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในฝาเห็นไหมใช้ไม้ขีดหลายๆก้านแม่แจ๋วผมเอาหัวไม้ขีดใส่เข้าไปด้วยมันจะได้เวลาเราลากติดมันจะได้ติดง่ายๆเห็นไหม มันจะเป็นฝาแบบนี้
ตรงนี้ถ้าใครอยากจะให้มัน จุดได้นานๆหรือว่าฟันเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นฝาเหล็กนะแล้วเจาะรูให้มันใหญ่ๆหน่อยถ้าเป็นฝากระดาษมันจะค่อนข้างที่จะละลายเร็วไปหน่อย
นี่เจมส์เสร็จจนได้
เท่เลย
ยากันยุงระบบชัก แล้วก็เปิดสลักอย่างนี้
เรียบร้อย
แล้วก็ดึงเลยนะ
ครับ
ลองนะ
มาแล้วอุ้ยพี่ดิ <laughs> อุ้ยแรงแรงพี่ดิ
อือหือ
อุ้ย
วางนะวางนะ
เอาวางเลยพี่วางเลย โอ้โห
ดูฟันดิเป็นไง
โอ้โห วางเพลิงเลยพี่
อุ้ย ฟันดี
ใช่พี่
อุ้ย